สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้ว Djai in Greece วันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นคลิปอยากรู้ว่าอีกตอนหนึ่งเลย
อืม
พี่ชอบมากกับคลิปนี้ เพราะว่าพี่พยายามรวบรวมพูดเกี่ยวกับคำฮิตติดปาก
อืม
ของคนกรีก
อืม
พี่ได้ยินบ่อย
อืม
ทั้งที่รู้ความหมายแล้วก็ไม่รู้ความหมายด้วยนะคะ แต่ถามว่า มันมีคำแปลตรงๆไหม บางอันมีแล้วก็บางอันไม่มี แล้วบางอันก็แปลตรงๆอย่างนี้
อืม
แต่จริงๆไม่ได้หมายความอย่างนั้นเลย
อืม
มันเป็นเรื่องที่น่ามาคุยน่ามาคุยให้ฟังมากเลยค่ะ เพราะว่าบางทีก็ขำๆแล้วก็
อืม
เข้าใจผิดในบางคำด้วยซ้ำนะคะ
อืม
เอายกตัวอย่างคำง่ายๆที่เราได้ยินบ่อยๆ เป็นเรื่องปกติ
อืม
เช่นคำว่าปาลากาโล
ปารากาโล
ปาลากาโล
ปารากาโล
บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการขึ้นเสียง
อืม
ความหมายจะบอกว่าคำนี้แปลว่าอะไร
อืม
ปาลากาโลจริงๆแปลว่า
ปารากาโลก็คือได้โปรด
พอขึ้นเสียงสูงปุ๊บ
เป็นคำถามปารากาโลปารากาโลคุณต้องการอะไรไหม ปารากาโลคุณต้องการอะไรไหมหรือปารากาโลก็คือευχαριστώ παρακαλώ คือไม่เป็นไรก็ได้
อันนี้คือหนึ่งตัวอย่างง่ายๆที่เราพบเห็นกันบ่อยในไม่เธอคุณเดินไปไม่ถึงครึ่งถนนนะคุณก็จะได้ยินคำนี้เพราะเป็นคำสุภาพที่นิยมใช้กันนะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ยังมีปกติเลยคำตอบรับธรรมดาเลย
Ορίστε Ορίστε
อ่ะอันนี้คืออีกคำหนึ่งที่ขึ้นเสียงสูงปุ๊บจะเป็นคำถามทันที
Ορίστε อืม Ορίστε ต้องเอเก๋เก๋เก๋ Ορίστε พี่ใจจะเอาอะไรอย่างเงี้ย Ορίστε คือถาม Ορίστε ต้องการอะไรพี่ใจจะเอาอะไร Ορίστε เหมือนเก๋เก๋เก๋ อีเก๋ก็บอกว่า Ορίστε ตอบพี่ใจ
เหมือนกับว่า
บอกเก๋อยู่นี่แน่แน่แน่เก๋อยู่นี่ Ορίστε พูดเพราะๆค่ะค่ะค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนการตอบรับเหมือนกับอีกคำที่ได้ยินกันบ่อยคือเน
อืม ใช่ เน่
อะไรอะไรคนกรีกก็อะไรก็เน
Ορίστε เน่
เช่นเรียกเก๋
เน่
ก็ได้ เดินไปทางไหนเขาพูดอะไรแล้วเราเข้าใจก็
เน่
แน่แน่
ใช่คำง่ายมากเน่
ได้ คำนี้คือคำง่ายๆแล้วก็ถ้ามีเน่แล้วต้องมีโอคิโอคิที่เราได้ยินบ่อยและรู้กันคือมันเขาแปลว่าไม่
อืม ใช่ค่ะ
อะไรไม่ต้องการก็โอเค
โอเค
อันนี้คือคำที่ได้ยินบ่อย
ใช่ค่ะ
มีเสียงสูงเสียงต่ำมีอะไรไหม
โอเคคือคำปฏิเสธโอเค
โอเค เอาแบบโอเคแบบ ไม่ต้องการแบบแน่ๆชัดๆชัวร์ๆเลยแบบคำแบบทำแล้วมันจะเท่มากเลยนะ
โอเคเวเว Όχι βέβαια
คือไม่แน่นอน
คือไม่เอาแน่ๆ
ไม่เอาแน่นอน
ไม่
เธอชอบฉันไหม
Όχι βέβαια
ไม่ชอบแน่นอน ถ้ามี βέβαια เข้าไปด้วยคือ 100%เกิน 100%ไม่ว่าจะมีแน่ βέβαια มา <laughs> ไม่มีเนาะ
Ναι ναι βέβαια มี
แน่เลย
Ναι βέβαια อันนี้ก็คือชัวร์
อันนี้คือ ได้เธอชอบฉันไหม
Ναι βέβαια
อันนี้คือชอบชัวร์เข้าใจไหม
อ่า
มันจะ βέβαια แปลว่าแน่นอนชัวร์
แน่นอน
βέβαια
อืม
ทำเท่ๆได้ βέβαια βέβαια เฉยๆไม่ว่า
Βέβαια βέβαια แน่นอน Βέβαια
ถ้าเรามีใครถามอะไรเราแล้วเราแบบโอเคชัวร์อะเหมือนชัวร์ภาษาไทยเลย
อืม
βέβαια βέβαια
Βέβαια
βέβαια พี่พูดถูกไหม
Βέβαια ใช่ค่ะ
ออกเสียงยาก
Βέβαια
มันฟังแล้วมันดูเหมือนเอ้ยเหมือนกรีกอะคือทำแล้วมันเหมือนกรีกอะ βέβαια
Βέβαια
ยังจะมีอีกคำหนึ่งนะเว้ยที่แปลว่าชัวร์
ชัวร์
ชัวร์ชัวร์แน่
ชัวร์
ชัวร์แน่นอน
Σίγουρα
เออมีคำว่าชัวร์
Σίγουρα
แล้วก็มีอีก
นอน
มันจะมีคำอีกคำหนึ่งนะคะที่เหมือนกับชัวร์เลย
อืม
ชัวร์แน่นอนไม่มีปัญหาฉันมาแน่นอนชัวร์
อืม
ฉันกินแน่นอนฉันอะไรอะไรชอบเธอแน่นอนหรืออะไรต่างๆ
Εννοείται.
เหมือนการแสดงบอกการเห็นด้วย
อืม อืม
เช่นคำว่า
Εννοείται.
εννοείται นี่ได้ยินบ่อย
Εννοείται όχι ανοείται.
เอ
Εννοείται
εννοείται
ใช่ Εννοείται.
ยกตัวอย่างมาดิสมมติว่าเขาจะตอบว่า εννοείται
Εννοείται.
ยกตัวอย่างว่าเขาจะถามว่าอะไร
เอ เอพี่ใจจะกินข้าวไหมพี่ใจจะไปเที่ยวไหมพรุ่งนี้ไปกับเก๋ไหม Θα έρθω εννοείται ότι θα έρθω.
Εννοείται
ฉันมาฉันไปเอ
เพิ่มความชัวร์เพิ่มความแน่นอนให้ประโยคนั้นๆยังใช้ได้อยู่เนาะ
ใช่ค่ะ แน่นอนว่าฉันจะไปใช่ ใช่ค่ะ
มันจะเสียงคล้ายกับอะไรนะ
Ανόητε.
แปลว่า
Ανόητε ก็คือเหมือนทำอะไร ανόητε ทำอะไรโง่ๆทำอะไรที่ไร้สาระ
บ้าๆบ้องๆ
ใช่ ανόητε.
เพราะฉะนั้นคำนี้นะคะเวลาพูดออกเสียงให้ชัดอย่างพี่อะพี่จะสลับกันประจำเพราะว่ามันจะเป็น εννοείται
Εννοείται.
กับ
อะ Ανόητε
annoy annoyte
ใช่ค่ะ
สำหรับพี่อะคำพวกนี้มัน
Ανόητε.
เท่อะ พี่ชอบพี่ก็เลยจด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 มาไว้มันจะ
Ανόητε. อืมอืมฟังแล้วมันเออมันคลิกที่หู
มัน เป็นเหมือนคำที่เขาใช้บ่อยในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยบางครั้งพี่ก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนอกจาก
อืม ใช่ค่ะ อืม
bravo
Bravo.
ค่ะ bravo อะไรก็ bravo ได้พูด
ดีมาก Bravo.
เหมือนกับคุยกันแล้วแบบเธอทุกอย่างเธอผ่านไปด้วยดีแล้วนะ
อืม
เธอมาเล่าให้ฉันฟังว่าเฮ้ยวันนี้ฉันงานฉันโอเค
อืม
bravo
Bravo.
bravo แปลว่า
ดีมากดีมาก
ดีมากแปลว่าดีมากคือทุกอย่างก็ bravo ได้อะไรที่ดีๆก็
อืม อืม
bravo
ดีแล้วดีมาก
อีกคำหนึ่ง
อืม
εντάξει
Εντάξει.
แปลว่า
Εντάξει โอเค Εντάξει.
โอเค εντάξει εντάξει ได้ยินบ่อยได้ยินบ่อยมากนะคะ
อืม
Ωραία
Ωραία ωραία แปลว่าดีสวย
อืม
Ωραία γυναίκα ωραία αχ ωραία αχ ωραία บรรยากาศดี
อืม
αχ ωραία อะไรก็ ωραία ωραία ωραία
ก็คือ
ωραία
สิ่งดีๆก็ ωραία
ใช่แต่ว่าถ้าหากว่าเราจะใช้เป็นคำแบบกิ๊กๆหน่อยก็
อืม
เออสมมุติว่า
ซัมกิ๊กกิ๊กคืออะไรคำชิคชิคสิ
คำไอเป็นซิกซิกเหรอของคนกิ๊กซิก
ชิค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 ชอช้าง
ซิกซิก ซิกซิก
ชิคชิคคูคู
ซิกซิกอะซิกซิก
คำเท่ๆอ่ะ
อ๋อโอเค Ωραία เหมือนกับคำอุทานว่า ωραία อุทานก็ไม่เชิงเหมือนพี่ใจบอกว่าเก๋เดี๋ยวพี่ไปซื้อขนมแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่มา ωραία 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 เหมือนกับบอกอืมโอเคโอเคอย่างนี้ก็ได้
อืม หรือว่าเราจะเริ่มเกริ่นอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วก็โอเร
Ωραία ใช่
มาพูดกันละมาเริ่มกันได้ละก็ยังใช้ได้
อืม ใช่ ใช้ขึ้นก่อนเลย
อืม
Ωραία πάμε να φάμε Ωραία πάμε βόλτα
อืม
Ωραία บางคนเขาติดนะพี่ใจคำ
จะมีคำฮิตติดปากอันนี้อีกที่เขาจะใช้ระหว่างการเริ่มต้นจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
เช่นคำว่า
Λοιπόν
ปีปอง
Λοιπόν Λοιπόν θα φάμε Λοιπόν λοιπόν ก็คือ
เหมือนกับ ประมาณเหมือนเราจะเริ่มเริ่มต้นพูดอะไรสักอย่างมันเหมือนกับคำแบบ
อืม ตกลงแล้วคำว่า λοιπόν คือตกลงแล้วสุดท้ายแล้ว λοιπόν
อืม
นั่นคือความหมายของมันแต่การใช้ของคนกรีกก็คือใช้เป็นคำอุทานแทน
อือฮึ
λοιπόν τι θέλεις λοιπόν πες μου τι θέλεις อะไรทำนองเนี้ย
ได้อันนี้ก็
อืม
บริบทนี้ได้หรือพยายามให้เห็นว่าในหนึ่งคำอ่ะ
อืม
พูดง่ายๆเล็กๆแค่เนี้ยมันมีหลายความหมายอยู่ในนั้นมาก
อืม มันทุกคำที่พูดคนเก่งมันจะมีความหมายความหมายที่มันแปลได้แล้วก็แปลไม่ได้แต่ส่วนมากมันจะแปลได้แต่เขาจะไปใช้ในที่ที่มันไม่ใช่ที่ของมันนะพี่ใจเข้าใจไหมแต่เขาก็ใช้กัน
พี่ถึงบอกว่า แล้วมันขึ้นอยู่กับบริบทแล้วก็ความหมายมันก็จะไม่เหมือนกับคำแปลนั้นด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถ้าพูดถึงมีลิปปอนแล้ว
อืม
มันจะมีคำอีกคำหนึ่งดีละดิ
Δηλαδή คืออะไรกันแน่ δηλαδή ตกลง δηλαδή δηλαδή
อ๋อ ดีละ มันเท่ป่ะเวลาเราพูด
κόκκινο ή άσπρο δηλαδή τι θέλεις
สมมติว่าพูดหรือก็พูดเรื่องอะไรกันอยู่แล้วเลือกไม่ได้ระหว่างนั้นระหว่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม δηλαδή
ดีละดิ คือยังไงอ่ะ
δηλαδή จะเอายังไงกันแน่
อ่า
δηλαδή พูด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 มาสรุปแล้ว δηλαδή εν τέλει τι έγινε
แล้วก็มันจะมีคำอันนี้คือคำไว้ว่าดีละดิบ้าวอ
πω πω คำอุทานของกรีกพี่ใจ
อันนี้คือได้ยินบ่อยโป้โปคืออะไรที่
πω πω
คิดไม่ถึง
อะไรก็ πω πω
คาดไม่ถึง หรือ ว่า
πω πω
ถึงไม่ใช่คาดไม่ถึงก็บางทีก็แบบคำแบบ เจอเรื่องไม่ดี
อืม
เจอเรื่องไม่ดีก็โป้โป
πω πω
โป้โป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  โปได้นะคะ
πω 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 ไม่ใช่โปโป้นะคะ πω πω ถ้าโปโป้นี่เขาหมายถึงออฟฟิเสียหมายถึงข้างหลังโปโป้
<laughs> โอเคงั้นมาที่คำอุทาน
อืม
ปานาเยีย
Παναγία μου ออก Παναγία μου อะไรก็ออก
อืม
Παναγία μου
คือคำอุทานนึกถึงพระเจ้าแบบ my God อ่ะ
ใช่ ใช่
อืมคือคำว่า
เจอผู้หญิงสวยๆก็πω Παναγία μου τι ωραία
อืมอืม
เจอสิ่งไม่ดีก็πω Παναγία μου τι έγινε
อืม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 แล้วจะมีอีกคำหนึ่งที่พี่ได้ยินมาแล้วพี่ก็เออเขาแปลแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ทุกอย่างเขาจะใช้ อืม อืม
อาเซม
Άσε με คำแปลของ άσε με ก็คือปล่อยฉันปล่อยฉันปล่อยฉัน
แต่
άσε με
ใช่แต่ว่าพี่ไปได้ยินไอตอนที่
อืม
เขาคุยกันอะไรเรื่องอะไรกันก็ไม่รู้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
แล้วอีกคนนึงก็พูดว่าอ้าสแต่มา
เหมือนกับ
คือเหมือนกับเขาพูดว่า ช่างมันเหอะ
ขี้เกียจพูดและใช่ขี้ฉันขี้เกียจพูดแล้ว άσε με βαρέθηκα άσε με อะไรทำนองเนี้ย
เขาความรู้สึกของพี่พี่แปลจากตรงนั้นบริบทที่เขาคุยกันอะพี่แปลว่า
อืมอืมอืม
ช่างแม่งเหอะ
อืมประมาณเนี้ยใช่ค่ะ
มันแปลได้ใช่ไหม ช่างแม่งเหอะเรื่องเนี้ย
ประมาณนั้น ปล่อยเพราะว่าขี้เกียจพูดแล้ว άσε με άσε με άσε แค่นั้นก็ได้
เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่เข้าใจคำว่าอาร์เซแมแปลตรงๆเลยคืออย่ามายุ่งกับฉัน
ปล่อยฉันอย่างนี้อืม
อย่ามายุ่งกับฉันแต่ในบริบทหนึ่งมันจะแปลได้ว่า ช่างแม่ง
อืมปล่อยขี้เกียจพูดแล้วอย่างเงี้ย
ช่าง
άσε με
อืม
άσε พูดจนเบื่อแล้วอย่างเงี้ย άσε
เออ เออเออเออแล้วก็อาโซล่ะ
άστο เหมือนกันค่ะปล่อยไปเหอะปล่อยไป άστο
อืม อืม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 
άστο ไม่ต้องพูดแล้วเบื่อแล้ว άστο
โอเคงั้น อยากรู้อีกอย่างหนึ่งคือคำสบถเลยแล้วกันอย่างนั้นนะคำสบถคำสบถเนี่ยมันไม่จำเป็นมันไม่เชิงคำหยาบ
อืม อืม อืม
เราได้ยินบ่อยจริงๆนะคะเราถึงได้นำมารวบรวมตรงนี้เพราะว่าเขาใช้เป็นเรื่องปกติ
อืม อืม เขาใช้เป็น
เราได้ยินบ่อยจะว่าคนกรีกหยาบก็ไม่ใช่เขามีคำสบถพวกนี้และเขาไม่ได้คิดว่ามันเป็นคำหยาบคายอะไรถ้า
อืม เพราะเขาใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆอืมใช่
ใช่ถ้าเราไม่คิดว่ามันเป็นคำหยาบคาย เช่นคำว่า กาโมโต
γαμώτο คำว่า γαμώτο เป็นคำด่า คำด่าในภาษากรีก
อันนี้คือคำด่า
คนกรีกเขาจะด่ากัน γαμώτο คือคำไม่สุภาพแต่ถ้าเขาเอามาใช้พูดเป็นอุทานเขาจะใช้เป็นอุทานอะไรหล่นอย่างนี้สมมุติว่าทำกาแฟหล่น γαμώτο νερώθηκα เข้าใจไหม
อ๋อเหมือนเราคนไทยพูดเวลาหล่นก็
เฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออพูดไม่เพราะอ่ะเออ
ใช่ประมาณเนี้ยใช่เหมือนคำอุทานตกใจอย่างเงี้ย γαμώτο έχασα το λεωφορείο ฉันวิ่งไม่ทันรถเมล์แล้ว
พูด
ไม่ทันรถเมล์อย่างเงี้ย
ใช้พูดกับสถานการณ์ที่เกิดเรื่องแย่ๆก็จะใช้สบถคำนี้ออกมาได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่เหมือนคำบ่นน่ะเหมือนคำบ่นนะโอ้ยฉันเดินเมื่อยแล้วค่ะโมโตโปเมื่อไหร่จะถึงอะไรทำนองเนี้ย
คำบ่น อืม
แต่ถ้าหากไปพูดด่าคำกาโมโตก็คือด่าคือคำด่าเขา
อืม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 เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับการสบถกับตัวเอง
อืม อืม บ่นกับตัวเองอ่ะใช่ไม่ได้ไปด่าใคร
ไม่ได้ ไปด่าใครไม่ได้ไปพูดกับใครว่าเฮ้ยไอ้นั่นนั่นนะไอ้นั่นกาโมโตนะไม่ได้
ใช่ ไม่ใช่ ใช่นั้นเราบ่นกับตัวเองเราพูดกับตัวเอง
นะคะ บ่นกับตัวเอง มีอีกคำหนึ่ง
อืม
อัสกาโล
อาสโตกาโลไอสโตกาโล
อัส อันเนี้ยได้ยินไหม
ไอสโตกาโล
อืมคือแปลว่า
ไอสโตกาโลเหมือนคำว่า ไอสโตกาโลเราจะใช้กับเหมือนเราบอกเมื่อกี้ว่ากาแฟหล่นใส่เรา
อ่าอ่า
ไอสโตกาโลโตราลักษาอิเนกินุโยบรูซามันเปื้อนแล้ว
เห็นไหม มันหาคำไทยไม่ได้แต่ถ้าเป็นพี่แปลพี่ก็แม่งเอ้ยซวยอีกแล้วกูอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมประมาณนั้นแล้วอะไรก็ไอสโตกาโลพยาเอาไปนู่นเหอะเหมือนแบบ
เออ เออ
น่ารำคาญจังพูด
คือใช้ในบริบทที่เกิด
เยอะไอสโตกาโลฟิยาโปโดอย่างเงี้ย
คือใช้ในบริบทที่เกิดอะไรไม่ดีกับตัวเองแล้วก็หงุดหงิด
อืมอืม อืม
หงุดหงิด เราจะได้ยินคนกรีกบางทีนะคะ คนไทยที่มาอยู่กรีกเนี่ยได้ยินบริบทนี้แล้วคิดว่ามันเป็นคำหยาบ
อืม
คิดว่าเขาเป็นคนไม่ดี
อืม ไม่ใช่
เป็นเรื่องปกติแล้วเขาจะขี้หงุดหงิดมากคนกรีกนะคะ
ไม่ใช่ อืม
ถ้าเผื่อเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย
อะไรนิดอะไรนะเขาจะบ่นขี้บ่นว่างั้นเถอะ
เขาจะบ่นเขาจะบ่น
แต่บ่นกับตัวเองคือใช้คำบ่นกับตัวเอง
เขาไม่ได้ด่าเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปรับคำนั้นมาเขาพูดกับตัวเองเขาพูดกับตัวเองอยู่ตอนเนี้ย
อืม อืม อืม
โอเค งั้นเราก็มีคำไหนอีกมะ Τι λες
Τι λες τώρα.
again อันนี้ก็คือเคยพูดบ่อยมาก Τι λες
Τι λες τώρα.
พูดอะไร
Τι λες τώρα เหมือนกับคำว่าเหมือนกับเขามาพูดแบบโอ้โหฉันเสียใจมาก
เป็นอะไร เอางี้ τι λες อะถ้าแปลตรงๆมันแปลว่าคุณพูดอะไร
Τι λες ใช่
แต่ว่าใช้ในบริบทที่หงุดหงิดอยู่
Τι λες τι λες τώρα
τι
Τι λες τώρα เหมือนกับเขามาพูดอะไรให้เราไม่ดี
λες τώρα
Τι λες τώρα ไม่เข้าใจเลยพูดอะไรก็ไม่รู้เหมือนหรือพี่ใจเขามาบอกว่ามาบอกข่าวร้ายว่าโอ้โหรถฉันไปชนตรงนู้นตรงนี้เราก็บอกเหมือนกับτι λες τώρα
Τι λες τώρα ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะทำไมเกิดขึ้นได้ล่ะ
เปลี่ยนสีหน้าคือเปลี่ยน
เปลี่ยนความหมาย
<laughs> เปลี่ยนความหมาย
อีกอันหนึ่ง
ค่ะ
x x
έτσι και έτσι
x x
έτσι και έτσι
x x
όχι έξι όχι έξι όχι σεξι όποια αντέξει อันนี้เคยได้ยินไหม
เดี๋ยวเอาอันนี้ให้จบก่อน
έτσι και έτσι
แปล ว่างั้นงั้นแหละ
έτσι και έτσι อย่างนั้นอย่างนั้น έτσι και έτσι
งั้นงั้นแหละ
ชอบไหม έτσι και έτσι หิวไหม έτσι και έτσι
งั้นงั้นแหละ แล้วจะโดน
สวยไหม έτσι και έτσι
นั่นแหละจะโดนตีนถีบตอนนี้แหละทำหน้าอย่างเงี้ย
έτσι και έτσι
ฟานตาโซแม
Φαντάζομαι
ฟานตาโซแม
φαντάζομαι
มัน
Φαντάζομαι ก็คือฉันคิดว่าเธอคงมานะสมมติว่าθα έρθεις φαντάζομαι ότι θα έρθεις
อื ม อือฮึ
ή φαντάζομαι ฉันคิดว่านะ φαντάζομαι
อืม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 อาอาอาเดไปแล้ว
Άντε ตัว άντε όχι δεν είπαμε άντε
อาเด โอเค อาเดแปลว่าอะไร
άντε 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 ντε เคยได้ยินไหมพี่ใจ
เอาอาเดให้จบก่อน
Άντε เขาก็ άντε ντε
คือแปลว่าอะไรล่ะ
άντε άντε เป็นคำอุทานที่ จะเรียกยังไงดีล่ะ
ใช้ในบริบทไหน
Άντε ไปแล้วนะเหมือนมากวนเราอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนมากวนเราอย่างเงี้ยฉันจะไปฉันจะออกฉันจะไปแล้วนะฉันจะไปแล้วนะไม่ไปสักทีฉันจะไปนะไม่ไปสักที άντε άντε πότε θα φύγεις อย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะไปอย่างเงี้ย
เอาจริง พี่พยายามนึกคำไทยอยู่แต่พี่นึกไม่ออกจริงๆอาเด
อืม เมื่อ άντε คำว่า άντε
เรื่องของมึง
อ่ะ άντε จะไปไหนก็ไปไปไปเหอะรำคาญเหลือเกินอะไรทำนองเนี้ยเข้าใจไหม
เรื่องของมึง อ๋อ คืออะใช้บริบทที่เราหงุดหงิดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่บอก άντε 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 πήγαινε πήγαινε อะไรทำนองเนี้ย
อาเด อาอาเดเดอะไรเมื่อกี้คือ
άντε ντε άντε ντε เหมือนกับคำบอกว่า เออจริงอ่ะอาเดเด
อ๋ออืมอืม
คำว่าเดคำข้างหลังคือจริงอ่ะอาเดเด
อืมอืมอืมพี่ชอบคำพวกนี้เพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่ามันพูดแล้วมันเท่มันมีความเป็นกรีกสไตล์
อืม อืม
ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันหาคำแปลไม่ได้หรอกแต่เราอยากมาเล่าให้ฟังนะคะหวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆได้รับคำศัพท์ใหม่ๆแปลกๆของคนกรีกที่เขาใช้กันเนาะ
อืม อืม
เวลาเรามาได้ยินเราจะได้ไม่ตกใจแค่นั้นเองว่ามันไม่ได้เป็นคำร้ายแรงอะไรมันแค่เป็นคำสบถทั่วไปคำพูดติดปาก
อืม ดูสีหน้าเขาก็ได้เขาจะแสดงสีหน้าออกเลยสีหน้าเขา
วันหลังเดี๋ยวไปทำละครให้ดูแล้วกันอันนี้เนาะ <laughs> ว่ามันอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอียว
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
เมื่อไหร่อะพี่ใจเมื่อไหร่จะหมดล็อกดาวน์
โอ้ ไม่รู้ หายล็อกดาวน์เมื่อไหร่ก็เจอกัน
<laughs> เรา